วันนี้เวลา 10:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล ทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 45 ซึ่งองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อใช้เป็นกลไกที่สำคัญในการพัฒนานักเรียน นักศึกษาอาชีวะเกษตร โดยส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้ได้เรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และฝึกฝนผู้เรียนให้เป็นคนดีของสังคม เพื่อประโยชน์แก่สมาชิกองค์การ สังคม และวงการเกษตรกรรมของประเทศ ภายในงานได้นำผลงานของสมาชิกปัจจุบัน และสมาชิกศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จมาจัดแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ เครือข่ายภาคเอกชน รวมถึงชุมชนท้องถิ่น มาร่วมจัดกิจกรรมให้ผู้ร่วมงาน นักเรียน นักศึกษา เกษตรกร และประชาชน ได้รับความรู้ทางวิชาการ เกี่ยวกับความก้าวหน้าทางการเกษตร อันจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประกอบอาชีพในอนาคต จากนั้นทรงเปิดอาคารศรีกาหลง ซึ่งเป็นอาคาร2ชั้น สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัย เพื่อประสิทธิภาพทางการศึกษา แล้วทรงปลูกต้นหมากพลูตั๊กแตน ต้นไม้ประจำจังหวัดสตูล เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่วิทยาลัยโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของนักเรียนและนักศึกษาที่นำเสนอผลงานความก้าวหน้าทางการเกษตร ที่ส่งเสริมและพัฒนาการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีเฉพาะทาง ให้เกิดการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีที่มีศักยภาพ และเทคโนโลยีที่เป็นภูมิปัญญาไทย อาทิ นิทรรศการโครงการต้นแบบศูนย์การเรียนรู้บริหารจัดการปริมาณน้ำด้วยแพลตฟอร์ม AI และพลังงานสะอาดแบบเรียลไทม์ที่ฝายทดน้ำภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลเพื่อพัฒนาระบบการส่งจ่ายน้ำใช้ในภาคเกษตรกรรม พื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านห้วยน้ำดำ ตำบลควนกาหลง มีผู้ได้รับผลประโยชน์ในโครงการนี้จำนวน 50 ครัวเรือน 1,400 คน ใช้พลังงานสะอาดจากระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ผ่านระบบสำรองพลังงาน และใช้นวัตกรรมแพลตฟอร์ม AI ควบคุมประตูระบายน้ำฝายทดน้ำห้วยน้ำดำแบบอัตโนมัติช่วยให้ภาคเกษตรกรรมในพื้นที่มีปริมาณน้ำใช้ได้อย่างพอเพียงในหน้าแล้ง ศูนย์การเรียนรู้ระบบสมาร์ทฟาร์มสำหรับเกษตรกรและประชาชนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล กับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน เพื่อหาแนวทางการพัฒนาภาคเกษตรอย่างยั่งยืน คือการแก้ไขที่ต้นเหตุ ให้เกษตรกรนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านการเกษตร มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของแต่ละพื้นที่ โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาบริหารจัดการโรงเรือนปลูกผักและโรงควบคุมระบบ เช่น กล้องตรวจสอบการให้น้ำ และเครื่องทดสอบอุณหภูมิและความชื้นในดิน นิทรรศการไข่แสดอุดร ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี ปัจจุบันความต้องการไข่ไก่ในตลาดมีสูง เกษตรกรจึงต้องปรับปรุงคุณภาพไข่ด้วยการเสริมวิตามิน หรือพัฒนาให้ไข่แดงสีเข้มขึ้น ด้วยการเสริมสารสีและวิตามินสังเคราะห์ การศึกษานี้ใช้น้ำมันปาล์มดิบที่มีวิตามิน A และดอกทองกวาวผง เป็นแหล่งของสารสีและวิตามินธรรมชาติ เพื่อทดแทนการใช้สารสีและวิตามินสังเคราะห์ในการเลี้ยงไก่ไข่ เป็นการนำพืชที่มีในท้องถิ่นไปเพิ่มศักยภาพในการผลิต และยังลดการนำเข้าสารสังเคราะห์จากต่างประเทศ นิทรรศการของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช เสนอเรื่อง โกโก้บริสแอนด์นคร ผลโกโก้สดมีราคาต่ำ กิโลกรัมละ 10 บาท การแปรรูปโกโก้สามารถเพิ่มมูลค่าได้มาก เช่น เมล็ดโกโก้หมักและตากแห้ง กิโลกรัมละ 600 บาท ส่วนโกโก้ผง กิโลกรัมละ 1,000 บาท การวิจัยนี้สร้างองค์ความรู้และการวิจัยเกี่ยวกับการหมักเมล็ดโกโก้ ด้วยจุลินทรีย์ยีสต์และจุลินทรีย์ธรรมชาติ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชุมชนและอุตสาหกรรม เพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ที่มั่นคงให้ชุมชน และนิทรรศการที่นำผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นมาแปรรูป เพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรนำไปต่อยอดสร้างรายได้ เช่น ถั่วแระญี่ปุ่น มีโปรตีนสูง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนำมาทำเครื่องดื่มน้ำนมถั่วแระญี่ปุ่นผสมข้าวกล้องงอก ผงถั่วแระนำไปประกอบอาหารและปุ๋ยชีวภาพผสมเศษถั่วแระ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรนำเนื้อตาลโตนดสุกมาพัฒนาด้วยกรรมวิธีอบแห้ง เป็นผงคล้ายแป้งนำไปทำขนมหรือเค้กได้สะดวก ส่วนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี เพิ่มมูลค่าสัตว์น้ำพื้นถิ่น แปรรูปปลาแรดเป็นคุกกี้ปลาแรด จุดเด่นมีโปรตีนสูงกว่าคุกกี้เนยในท้องตลาดถึง59%และเส้นพาสต้ากึ่งสำเร็จรูปเสริมแคลเซียมด้วยผงก้างปลาแรดผลงานวิชาการเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรนำไปต่อยอดการประกอบอาชีพในอนาคต และเปิดประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์เพื่อเป็นตัวอย่างในการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อชุมชนต่อไป